iOS 6 เวอร์ชันใหม่ในปี 2023 จะได้รับฟีเจอร์ Push Notification ในแอป Safari iPhone 14 Pro บางเครื่องพบปัญหาจอแสดงผลเกิดเส้นกระพริบคาดเป็นปัญหาที่ซอฟต์แวร์ อีลอน มัสก์ประกาศพร้อมลาออกจากตำแหน่งเป็น CEO Twitter เมื่อหาคนมารับตำแหน่งนี้ได้ iPhone SE4 จะเลื่อนไปเปิดตัวในปี 2024 ติดตามพร้อมข่าวอื่นที่น่าสนใจ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ เอ็มซ่า Channel รีวิว มาติดตามเรื่องราวข่าววงการมือถือ สาระไอทีที่น่าสนใจด้วยกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้กับผมต้นกล้า พิเศษตอนนี้คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อ iPhone ราคาพิเศษได้ โดยจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ iOS 6 เวอร์ชันใหม่ในปี 2023 จะได้รับฟีเจอร์ Push Notification ในแอป Safari หลังจาก Apple ปล่อยระบบปฏิบัติการ iOS 6 ในเดือนกันยายนที่ผ่านมา และมีการอัปเดตเวอร์ชัน iOS 6.1 และ iPadOS 6.2 ซึ่งมีการเพิ่มฟีเจอร์ใหม่ๆที่เคยประกาศไว้ในตอนเปิดตัว แต่ก็ยังขาดฟีเจอร์หนึ่งที่สำคัญก็คือฟีเจอร์ Push Notification ในแอป Safari แหล่งข่าวมั่นใจว่าฟีเจอร์ Push Notification ในแอป Safari จะถูกเพิ่มเข้ามาใน iOS 6 เวอร์ชันใหม่ แต่ต้องรอจนถึงปี 2023 โดยฟีเจอร์ดังกล่าวจะช่วยให้ผู้ใช้งานได้รับการแจ้งเตือนจากเว็บต่างๆ ที่ให้การยินยอมผ่านแอปพลิเคชัน Safari ปัจจุบันนักพัฒนาซอฟต์แวร์ที่เข้าร่วมโปรแกรมทดสอบของ Apple กำลังทดลองใช้ iOS 6.3 เวอร์ชันเบต้าแต่ยังไม่พบฟีเจอร์ใหม่ที่สำคัญ แต่อาจเพิ่มเข้ามาในภายหลังเมื่อเวอร์ชันเบต้าใหม่ๆ ออกมาให้อัปเดต ที่มา MacRumors iPhone 14 Pro บางเครื่องพบปัญหาจอแสดงผลเกิดเส้นกระพริบคาดเป็นปัญหาที่ซอฟต์แวร์ เจ้าของ iPhone 14 Pro และ iPhone 14 Pro Max จำนวนหนึ่ง รายงานว่าพบอาการผิดปกติกับหน้าจอแสดงผล โดยมีเส้นสีเขียวและสีเหลืองกระพริบบนหน้าจอเมื่อเปิดเครื่อง แต่อาการก็จะหายไปไม่กี่วินาทีต่อมา ผู้ใช้งานที่ได้รับผลกระทบแจ้งว่าเส้นกระพริบบนหน้าจอ iPhone 14 Pro และ iPhone 14 Pro Max บางเครื่องพบเพียงเส้นเดียว แต่บางเครื่องก็พบมากกว่านั้น แต่จะหายไปในไม่กี่วินาทีต่อมาหลังจากเมื่อเปิดเครื่อง ข่าวดีก็คือฝ่ายสนับสนุนของ Apple แจ้งว่าปัญหาดังกล่าวไม่ได้เกิดจากข้อบกพร่องทางฮาร์ดแวร์ แต่เป็นข้อผิดพลาดใน iOS 6 และทีมงานวิศวกรของ Apple กำลังดำเนินการแก้ไขซอฟต์แวร์เพื่อจัดการกับปัญหาดังกล่าว หลังจากปล่อยซอฟต์แวร์เวอร์ชันใหม่ออกมาในอนาคต ที่มา MacRumors อีลอน มัสก์ประกาศพร้อมลาออกจากตำแหน่งเป็น CEO Twitter เมื่อหาคนมารับตำแหน่งนี้ได้ ยังคงตกเป็นประเด็นอย่างต่อเนื่องหลังจากขึ้นแท่น CEO ของ Twitter สำหรับอีลอน มัสก์ที่ได้ทำโพลสอบถามว่าควรจะลงจากตำแหน่ง CEO หรือไม่ และส่วนใหญ่มากกว่า 57.5% ต่างเห็นด้วยที่อีลอน มัสก์ควรลาออกจาก CEO Twitter ล่าสุดอีลอน มัสก์เผยว่าพร้อมจะลาออกทันทีถ้าหากมีคนมารับตำแหน่งแทน โดยทวิตล่าสุดของอีลอน มัสก์เผยว่าจะลาออกจากตำแหน่ง CEO ทันทีที่เจอคนที่โง่พอ Foolish enough ที่จะมารับตำแหน่งนี้ และหลังจากนั้นก็จะดูแลในส่วนของทีมงานซอฟต์แวร์และเซิร์ฟเวอร์ต่อไป และในทวิตเตอร์เดียวกันมีผู้ใช้โพสต์ CEO Twitter คนใหม่ที่มีชื่อว่าเอเลอานามัตพร้อมข้อความว่าอีลอน มัสก์พบ CEO คนใหม่ของ Twitter แล้ว ที่มา theverge.com iPhone SE 4 จะเลื่อนไปเปิดตัวในปี 2024 เหตุผล Apple ขอเวลาทบทวนการตลาดใหม่ iPhone SE เป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ Apple ที่หลายคนกำลังรอคอยกันอยู่ แต่ข่าวร้ายก็คือ iPhone SE 4 อาจจะไม่ได้แจ้งเกิดในปีหน้าอย่างที่ควรจะเป็น เพราะยอดขาย iPhone SE รุ่นก่อนๆไม่เข้าเป้าครับ มิงถือกัวนักวิเคราะห์เจ้าเก่า เปิดเผยว่าที่ผ่านมา Apple ทำยอดขาย iPhone รุ่นประหยัดอย่าง iPhone SE ได้ไม่ดีเท่าไหร่นัก จึงอาจทำให้ Apple เลื่อนการเปิดตัว iPhone SE 4 ออกไปเป็นปี 2024 เพื่อใช้เวลาทบทวนกลยุทธ์การทำตลาดและการตั้งราคาใหม่ นอกจากนี้ยังเป็นการตัดค่าใช้จ่ายในการคิดค้นพัฒนาสินค้า และมีเวลาให้ประเมินสถานการณ์เศรษฐกิจโลกที่กำลังซบเซา จากข้อมูลล่าสุด iPhone SE 4 อาจจะใช้ชื่อทางการว่า iPhone SE 2024 ดีไซน์ของตัวเครื่องจะมีพื้นฐานมาจาก iPhone XR เป็นหน้าจอรอยบาก และจะไม่มีระบบสแกนลายนิ้วมือ แต่จะใช้ระบบสแกนใบหน้า Face ID เหมือน iPhone รุ่นอื่นๆแทน อย่างไรก็ตาม ยังคงเหลือเวลาอีกนานมาก จนกว่า iPhone SE จะเปิดตัวจริงๆ ระหว่างนี้ Apple อาจเปลี่ยนแผนได้ทุกเมื่อ จึงต้องติดตามกันต่อไป ที่มาหมิงฉือกัว เตือนภัยมิจฉาชีพเนียนเป็นแอปธนาคารเพื่อหลอกให้เราคลิกลิงก์ดูดเงิน ช่วงนี้มีข่าวมิจฉาชีพทำโจรกรรมผ่านช่องทางออนไลน์จนนับไม่ถ้วน อย่างล่าสุดแก๊งมิจฉาชีพเนียนเป็นหน่วยงานแอปธนาคาร เพื่อหลอกขโมยข้อมูลส่วนตัวของเรา ทั้งที่อยู่ชื่อสำคัญต่างๆ โดยใช้เป็นหัว KBank อย่างโจ่งแจ้ง และพยายามหลอกถามเราให้ตายใจ ถ้าใครหลงกลรับรองว่าโดนสูบเงินเกลี้ยงแน่นอน ซึ่งเป็นวิธีที่แพรวๆขึ้นเรื่อยๆ แต่สามารถสังเกตและป้องกันได้ครับ เมื่อช่วงที่ผ่านมาทางเพจ Dharma Addict ได้โพสต์เตือนเกี่ยวกับแก๊งมิจฉาชีพ โดยมีใจความว่าเตือนภัยคนที่ใช้แอป KBank หรือแอปธนาคารอื่นๆ ตอนนี้มีมิจฉาชีพส่ง SMS ว่าเรามีการดำเนินเข้าบัญชีผิดปกติของ KBank โดยใช้เป็นหัว KBank เลย และก็จะมีลิงก์ไปที่ Line Line ก็จะขึ้นคำว่า KBank Lite ทำให้น่าเชื่อถือมาก ผมกดลิงก์เข้าไปล่อซื้อ เพราะมีแต่หนี้สินไม่มีเงินเข้าเยอะขนาดให้มันล่อหลอกได้ พร้อมทั้งตรวจสอบกับธนาคารแล้ว ยืนยัน 100% ว่าเป็นพวกมิจฉาชีพ จะพยายามพูดคุยกับเราแบบเจ้าที่ธนาคาร และส่งลิงก์มาให้เรา โปรดระวังทุกท่านปล.1 ภาพสุดท้ายที่ผมวงสีแดงเป็นตัวเลขนั้น คงเป็นลิงก์ที่เอาไว้ดูดข้อมูล ตามภาพที่ระบุไว้ เราจะเห็นว่าพวกมิจฉาชีพเนียนเป็นเจ้าหน้าที่ของธนาคารพยายามช่วยเหลือเรา แต่หลักๆ คือ การหลอกให้เราหลงกลเพื่อถามข้อมูลทุกอย่างทั้งชื่อ เบอร์ โทรศัพท์ รวมไปถึงการ phishing ให้หลงเชื่อแล้วไปคลิกลิงก์เข้าเลข IP แบบไม่รู้ตัว และถ้าใครเผลอไปกดมีโอกาสสูญเงินได้นับไม่ถ้วนเลยครับ แต่อย่างไรก็ตามเรามีวิธีสังเกตให้ทุกท่านได้รู้ทันอย่างปลอดภัย วิธีสังเกต 1 ธนาคารหลักจะไม่ติดต่อหรือใช้นโยบายส่งลิงก์หรือไฟล์แนบใดๆเพื่อให้ลูกค้ากรอกข้อมูลส่วนตัว หรือข้อมูลทางบัญชี รวมไปถึงหลอกติดตั้งโปรแกรมมัลแวร์ เช่นในภาพให้ที่อยู่ IP ปลอม 2. ธนาคารจะไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการแจ้งบัญชีโปรแกรมดูหนังออนไลน์ หรือปรับปรุงข้อมูลส่วนบุคคลของบัญชีโปรแกรมดูหนังทางสตรีมมิ่งต่างๆ เพราะมิจฉาชีพจะนำข้อมูลดังกล่าวไปสวมตัวตน เพื่อทำธุรกรรมทางอินเทอร์เน็ตได้ครับ 3. ใช้ภาษาเป็นทางการ ผิดหลักไวยากรณ์ เดี๋ยวก็พิมพ์ค่ะ พิมพ์ครับ สะกดคำผิด 4. อาจใช้เนื้อหาที่มีลักษณะเร่งด่วนและสำคัญ เพื่อให้ผู้ใช้ตกใจจนลืมตรวจสอบข้อเท็จจริง ทางเราจึงอยากจะเตือนให้ทุกท่านระวังกันไว้ให้ดีครับ ถ้าพบว่ามันผิดแปลกไปให้แจ้งกับธนาคารโดยตรง หรือโทรติดต่อ call center ได้ทันที เพื่อให้ทำการระงับการใช้บัตรต่างๆ ที่มา Facebook Dharma Addict แอปตัดต่อวิดีโอ DaVinci Resolve สำหรับ iPad พร้อมให้ดาวน์โหลดแล้วบน App Store Blackmagic Design ปล่อยแอปพลิเคชันตัดต่อวิดีโอยอดนิยม DaVinci Resolve เวอร์ชัน iPad ให้ดาวน์โหลดแล้ววันนี้ ผ่าน App Store โดยรองรับ iPad ที่ใช้ชิป A12 Bionic หรือรุ่นใหม่กว่า และทำงานบน iPad OS 6 หรือเวอร์ชันใหม่กว่า แต่ทำงานได้ดีที่สุดกับ iPad Pro ที่ใช้ชิป M1 และ M2 แอปพลิเคชัน DaVinci Resolve เวอร์ชัน iPad รองรับการทำงานระดับมืออาชีพ สนับสนุน iPad ที่เชื่อมต่อกับหน้าจอภายนอก รวมถึงอุปกรณ์เสริมอย่าง Apple Pencil และแผงคีย์บอร์ด รวมถึง trackpad สามารถนำเข้าไฟล์จาก DaVinci Resolve 18 บนคอมพิวเตอร์ สนับสนุนไฟล์ H264 H265 Apple ProRAW และ Blackmagic RAW DaVinci Resolve มีจุดเด่นที่ DaVinci Neural Engine ที่มี AI สุดล้ำ ช่วยในการประมวลเครื่องมือต่างๆ ทำให้งานตัดต่อวิดีโอเป็นเรื่องง่าย และประหยัดเวลาในการทำงาน DaVinci Resolve เวอร์ชัน iPad สามารถดาวน์โหลดได้ฟรีบน App Store และสามารถซื้อ DaVinci Resolve Studio ในราคา 3,500 บาท และนี่ก็คือข่าวสารวงการมือถือสาระไอทีที่น่าสนใจที่หยิบมาฝากกันในวันนี้ครับ หากผิดพลาดประการใด ต้องกราบขออภัยไว้ด้วยนะครับ พิเศษตอนนี้คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อ iPhone ราคาพิเศษได้ โดยจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารวงการมือถือ สาระไอทีที่น่าสนใจ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ เอ็มซ่า Channel รีวิวนะครับ ผมต้นกล้า สวัสดีครับ